โดยผู้ที่จะเข้าร่วมเสวนาครั้งนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากผู้ที่อยู่ในวงการไก่ไข่แล้วก็คร่ำหวอดกับ
ชมรมผู้เลี้ยงไก่ไข่ จังหวัดสงขลา ซึ่งวันนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ ได้ จัดการสัมมนา ขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลา แล้วก็นอกจากท่านทั้งหลายจะได้ ความรู้จากการสัมมนาแล้วท่านทั้งหลายก็ยังช่วยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ดีในเมืองหาดใหญ่นะครับ
กระผมขอเรียนเชิญสัตวแพทย์หญิง โสภิต ธัญลักษณ์คณากุลที่ปรึกษาอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้กล่าว ต้อนรับคณะสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้บุคลากรสำคัญในวงการ อุตสาหกรรมไก่ไข่ของประเทศไทย
ขอบพระคุณทางสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ ในฐานะที่เป็นตัวแทนกรมปศุสัตว์ ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์คือท่าน นายสัตวแพทย์อายุธหรินทรานนท์ แต่เนื่องจากท่านมีภารกิจในการเร่งรัดนโยบาย ที่สำคัญนะคะของ รัฐบาลในวันนี้ท่านก็ไป ประชุมร่วมกับผู้บริหารของกรมปศุสัตว์ที่จังหวัดระนอง ดังนั้นท่านจึงได้มอบหมายให้ดิฉันซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของท่านเนี่ยนะคะได้มา เอ่อ เป็นตัวแทนในพิธีเปิดในวันนี้ดิฉันเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและก็มีความรู้สึกเป็นเกียรติเช่นกันนะคะที่ได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรมที่ถือว่าสำคัญมาก ของผู้ประกอบการเลี้ยงไก่ไข่
นโยบายปีนี้ปีห้าเก้าเอาง่ายๆทำยังไง ให้ไข่ไก่อยู่ในสามบาท ช่วยกันยังไงแค่นั้นเอง ช่วยกันยังไงแล้วก็รักกันยังไง เดินหน้าเอาแบบใหม่ทำแบบใหม่แล้วไม่เอาแบบเก่าๆนี้ปีกายนี้ ที่แล้วมาเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ต้องทิ้งไปเอาแบบใหม่เลย